แล้ว
ใครที่คอย
แกงส้มของกิกกี้กี้กำลังเล่นไปปลิดลอกอให้ในสวน
อี อี
บอกว่าเป็นแกงหม้อแรกของสวนนี้เลยนะกิกกี้ดีใจนะกินลอกอหน่วยแรกในแปลงนี้กิกกี้ต้องโค้งโค้งหาหม้อก่อนนะหม้อหน่วยเล็กค่ะกี้เจอดันเฉียงแม่แล้วกี้จะทำการลิดลอกอก่อนเลยได้ลอกอบางเฉียบเลยนะคะ
อุ๊ย ให้ อึง แกง กิก กิก ลิด
ทุกคนว่ากิกกี้ยืนลิดกิกกี้ไม่ชับเลยกี้นั่งลิดดีกว่าต่อไปก็ใส่น้ำเลยนะคะถังแก๊สที่เรือนกิกกี้ใช้ท่าพิเศษในการติดนะคะเสร็จแล้วก็ตั้งควายตามด้วยเคยแล้วก็เครื่องแกงส้มเลยค่ะกิกกี้จะหาเจียนทีแต่ไม่เจอได้หวักมาแทนคนนี้ไม่ใส่ส้มขามแล้วนะใส่ส้มนาวแทนร้อยเหมือนกันดูจากหน้ากิกกี้ได้สีหน้ากิกกี้นี่ไม่ขี้แท้นะคะก็หยุมหมูลงไปเลยด้วยลอกอที่ลิดตั้งไว้ควายไปสักเดี๋ยวใจปรุงตามรสชาติที่อยากได้เลยค่ะ
กี้คิด กี้ ตอบ แต่ ต้อง เสร็จ อุ๊ฟ ที่ ค่ะ ที่ ค่ะ สี จากนั้น ตาม ตั้ง ก็ อุ๊ฟแกงส้มกิกกี้
ตอนนี้พุ่งปุดๆแล้วค่ะตั้งให้มันพุ่งสักเดี๋ยวแค่อีทานได้แล้วนะคะ
ค่ะ ใจ
หน้าตาน่ากินเหมือนกิกกี้เลยค่ะกี้ทำแกงส้มจนหน้าเมือกมาแล้วขอบำรุงหน้าด้วยเจลวิตามินซีนามิหน่อยนะคะตัวนี้ไม่ได้ทาแค่หน้าได้นะได้ทั้งตัวเลยค่ะ
กิก กี้ เจ ทา
ถ้าใครอยากจะสวยเหมือนกิกกี้หามาทาแลนะคะหนึ่งใช้ได้ครันเลยค่ะ
ค่ะ ไป ซอง
เพราะว่าซองของเขานี่ซองเตอเจลข้างในก็ลุยเอไปหมดเลยค่ะบำรุงผิวสักขีดนะคะไปเดินตามริมเขื่อนคนชายได้หันแล
ค่ะ เวลา อย่าแล
แต่หน้ากิกกี้นะแลหน้าตาซองด้วย
ให้ จะได้ไปหาถูก
รักคนชายแล้วก็รักตัวเองด้วยนะคะ